ไป
ดีนะมันจะมีช่องลมเหมือนเนาะ
อืม เออ
มันรุดเนี่ย
ไม่รุดนะ เออมันมีไฟใส่ มันเลยไม่รุดแล้วมันหรอก
ผมว่ามันขาดหรือเปล่า ต้องกดเดินลองไหลถอดูนะ
บ่ อันนี้แบบพัน นั่นอยู่
หลอดขาดนี่
เดี๋ยว อัน อันอันสายมันขาดมันก็ ไม่นี่ มันขาดนะสาย อันนั้นพันกันดีอยู่
เนี่ย
เออ สายนี่ก็ขึ้นไปนู่น เออพันกันดีอยู่เดี๋ยว พันใหม่ก่อน
ดีนะมันยังโล่งเนาะสูงเนาะ
ก็ไม่คืนนี้แหละ โอ้ยหวังด้วยก็หวังอันนี้ คืนเลยก่อนเอาคนนี้ก่อน
มันบ่สูงเนี่ย
เออ
มันเตี้ยเนี่ย
เออนี่หมอบมันแล้ว
ลืมต่อสายนี่
ยุด
หมอ ต่อไปไง
กำลังเช็ค อาจารย์กำลังเช็ค
ว่าแต่ลูกพี่ย้ายลืมต่อสาย
มา แหม่เกลือแตกเลยวะ
นะครับ